ก็คือคุณทนายปีใหม่
สวัสดีครับ
โอ้โหสบายดีนะครับคุณทนาย
สบายดีครับสวัสดีครับคุณพุทธังใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับอยู่ไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครับขึ้นศาลครับ
อ๋อเป็นศาลแพ่งหรือศาลอาญาครับเนี่ย
ศาลพระภูมิครับ
เอ้าไปขึ้นศาลพระภูมิทำไมล่ะครับ
มาไหว้ศาลพระภูมิก่อนก่อนที่เข้าไปข้างในครับ
อันนี้เป็นคดีเกี่ยวกับอะไรครับ
คดีฆ่า
ฆ่าหันศพเหรอฮะ
ค่าแท็กซี่ไม่ได้จ่ายเขา
เดือดร้อน
ทนายจริงปะเนี่ย
ทนายจริงครับ
ทำไมดูตลกจังเลยอ่ะ
เขาเป็นทนายอารมณ์ดีไงเอ่อเรื่องของสองสาวที่โชว์สยิวหน้าเฟซเนี่ยทนายได้ดูไหมครับ
อ๋อดูครับตั้งแต่แจ้งเตือนปิ้งมาทีแรกก็ดูเลยครับยันจบครับ
ดูจนจบเลยเหรอครับ
ครับ
หลังจากอาจารย์ได้ดูคลิปแล้วเนี่ยอาจารย์ได้วิเคราะห์ไหมฮะ
ก็ก็ดูแล้วก็วิเคราะห์ครับ
วิเคราะห์เลยใช่ไหมฮะ
ก็เข้าห้องน้ำก่อนครับเข้าห้องน้ำ
อ๋อแต่ยังไม่ได้วิเคราะห์เลยตรงนั้นเข้าห้องน้ำไปก่อน
ไปวิเคราะห์ในห้องน้ำครับเกรงว่าคนจะเห็น
อ๋อ อาจารย์วิเคราะห์คนหลังและคนหน้าครับ
วิเคราะห์คนคนหน้าอย่างเดียวครับ
ถ้าหากว่าคุณแนนเขาเต้นแล้วเขาถอดเสื้อผ้าออกเนี่ยเขาผิดผิดไหมฮะ
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
ถ้าว่ามันประเจิดประเจ้อเกินไปก็จะมีความผิด แต่อีกคนข้างหลังนี่ไม่ต้องแก้เลยนะให้ไปให้หลุดโลกไปเลย
แต่คนข้างหลังเนี่ยเขาสามารถส่งเสียงเซ็กซี่ได้เลยครับ
ค่ะ อาจารย์ฟังดูก่อนเผื่ออาจารย์จะมีอารมณ์
อ่ะลองลองลองดูครับลองดูอาจารย์
อ๋อ
เนี่ย
ทนายปีใหม่อ๋ออาจารย์ค่ะอาจารย์อ๋ออาจารย์ปีใหม่อ๋อ
เป็นไงฮะอาจารย์เป็นไงฮะ
อ๋อ อ๋อ
ก็
ถ้าอย่างนี้ก็พอจะหลับหูหลับตาได้หน่อย
อ้าว อาจารย์ก็ไม่เลือกเหมือนกันเหรอ
แล้วเราหูเราตาฟังได้หน่อย
อ๋อ
อ่าครับผมอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานที่เดียวที่ช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้น กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ